กดเจ้าตาม ได้แล้ว ทำไม โอเค พี่ใหม่บอกว่ามาแล้วมาแล้ว
นั่น มาแล้วก็ขอกินอีกแล้ว บรรยากาศมันไม่ได้อะพี่ใหม่ สัญญาณมันเลยหาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณกล้วยพี่พิมพ์หกถุง พี่นิวหกถุงด้วยวันนี้นะคะ ขอบคุณออเดอร์พี่นิวหนึ่งพันคะแนนยี่สิบหวี พี่พิมพ์หนึ่งพันคะแนนยี่สิบหวี ฝากกอดนะคะ ออเดอร์กอดน้องแก้วตาจ้า
พี่นิวบอกว่ามาแล้วกำลังเพลินเลยเมื่อกี้ แก้วกับพี่นพใครนอนก่อนกันคะ พี่ใหม่บอก แก้วนอนก่อนพี่นพนะคะ แก้ว จุ๊บก่อนเร็ว จุ๊บก่อน คิดคิด เอ๊ะขอกินอีกแล้ว จุ๊บมา ดำวะดำดำดำเร็ว ดำก่อน ดำเร็ว เอาแก้วดำวะ ดำวะดำ ดำก่อนเร็ว ดำก่อน ดำ ดำก่อนเร็ว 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 อโย
สองทุ่มหลับแล้วอ่าแก้วทำไมไปไล่พี่อย่างนั้นล่ะโอ้หนอเป็นพี่น้องกันยังไงอยู่แน่แน่แน่เย้จะไปตีพี่น่ะสิแก้วทำอะไรพี่นพ
ใครจะตีพี่แก้ว
แก้วไล่พี่นพอ่ะพี่นพเขาอยู่เฉยๆของเขาน่ะโว้ยเนาะบาดดูบ้ายเด้เนาะเย้ทำไมดื้อแท้ฮะจริงเลยนะตัวเองนี่พี่นพยอมน้องค่ะพี่ใหม่ยอมตั้งแต่เด็กเลยแล้วแต่น้องจะบัญชาน้องนี่ก็เก่งด้วยนะน้องเขานี่ตีกับไม่เลียวของ ไหน ไม่ถึง พี่นพก็ละมุนบอยยอมน้องตลอดเลย ชอบทะเลาะกันเวลากินน่ะพี่นิว วันนี้ไม่ใช่ไปเปิดถังนมไวตามิลเขาบอก
ถามพี่แม็กได้สิ
ยังไม่ถึงขั้นน้องบ่อพลอย ไปถามบ่อพลอยก่อนไปบ่อพลอยเปิดเก่ง ทีหลังอ่ะ มันจะเปิดเอาออกมากินไอพนักงานจะไม่รู้อ่ะ ดูคลิปเปิดไม่ได้ <laughs> โอ้ถ้าเปิดได้นี่พังหมดเลยค่ะพี่นิว ไม่รู้จะชดใช้เขายังไงอ่ะ แก้วไม่เหมือนบ่อพลอยอ่ะ แก้วคว้าหมดเลย อืม
แม็กลง แม่ไปดูพวกตลก มันหิว
หันหน้าไปหาพี่แม็กว่าไม่มีออเดอร์หนูเหรอ <laughs> อ่ากุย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 สงสัยนึกว่ามีออเดอร์ตัวเองเนาะพี่นิว <laughs> เออ ตลกตลก <laughs> เสียหัวเลย สะบัดหัวเหมือนคนโกรธด้วยนะ <laughs>
จะเอ๋แม่อยู่ตรงนี้อ่ะ เรียกแม่แม่อ่ะเรียกแม่แม่ เรียกแม่แม่ เรียกแม่แม่ เรียกแม่แม่
<coughs> ต้องอยู่ใกล้ๆพี่บ่อพลอยจะได้กินด้วย พี่นิวบอก <laughs> ติดกันเกินค่ะพี่นิว
เวลาสัมภาษณ์เขาเวลาเขาจะไปลานแสดงเขาเรียกมันทุกวันนี้
เออ บ่อพลอยกับ ควานเดินผ่านหน้าบ้านเรียกทุกวันพี่นิว เขาก็จะวีดว้ายใส่กันน่ะ นภัสก็จะเรียกแก้วแก้วแก้วนี่ก็เริ่มแล้ว
อะไรคะ
แบบเมื่อเช้าติจะวิ่งตามใช่ค่ะพี่นิว จะวิ่งตามเขาจะไปกับเขาอ่ะติดเขามากเลยนะกับพี่พลอยอ่ะ ผ้าห่มมันแห้งไหมนั่นเฟิร์น เก็บด้วยเด้อเก็บเข้ารถ วีดไว้จะไปพร้อมเขา พี่แม็กไม่ค่อยให้ติดกันหรอก เวลานั้นแยกกันยาก แก้วอ่ะติดพี่พลอยอ่ะ <coughs> แก้วฉลาดอยู่แหละใกล้ใกล้พี่พลอยจะได้กินนม <laughs> ใช่พี่นิว เมื่อวานพี่สาวดูพี่ฟุกเดินทาง TikTok คนดูเยอะมาก อ้าวบอก เมื่อวานแม่ต้อยไม่ได้ดูเลยค่ะพี่นิว โอ้ยพี่ใหม่ พี่เคสดูเหรอ เมื่อวานพี่ฟุกเดิน วันนี้พี่นพเดิน แม่ต้อยไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยพี่ใหม่ ยังไม่มีเวลาได้ดูเลย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้ววันเนี้ย น้องเฟิร์นอย่าพูดว่าช่อง YouTube ทาง TikTok เดี๋ยวช่อง TikTok จะงานเข้าต้องพูดว่าแอปแดง
อ๋อโอเคค่ะ
น้องเฟิร์นอย่าพูดว่าช่อง YouTube ทาง TikTok เดี๋ยว TikTok จัดงานเข้าต้องพูดว่าแอปแดง อ้าวทำไมต้องว่าแอปแดง TikTok เหรอ โอ้ย ใช้ใช้ใช้ชื่อ ใช้ชื่อให้คนแก่ตามไม่ทันเลยเนาะพี่ใหม่ แอปแดง เป็นแม่ต้อยแม่ต้อยก็ไม่รู้เรื่องนั่นนี่ แอปแดง แอปฟ้าพูดได้ค่ะ อ้าวเหรอแม่ต้อยเพิ่งรู้นะนี่ แล้วแอปฟ้าหมายถึงอะไรอ่ะ ช่อง TikTok กฎระเบียบเยอะ
แอปฟ้าหมายถึง Facebook นะแม่
แอปแดง แอปฟ้า อ๋อ
แอปฟ้า Facebook แอปแดง YouTube แอปดำ TikTok
อ๋อมันเป็นอย่างนี้บอก เพราะว่า TikTok กฎเยอะแหละ ถึงไลฟ์ไม่ได้อะพี่ใหม่แม่ต้อยไลฟ์ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวปิดกั้น เดี๋ยวปิดกั้น ขอบคุณพี่ใหม่จ้า ที่บอกแอปฟ้าแอปแดง แม่ต้อยก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ ตามสมัยเนาะตามโลกไม่ทันเลยทุกวันนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
อะไรมันมีอีกเลย
TikTok กฎระเบียบเยอะ ขนาดควานช้างเลี้ยงช้างยังกฎระเบียบเยอะเลยพี่ใหม่ ทำงานหมู่มากก็ต้องมีกฎมีระเบียบ แกเอารถอะไรมาใส่ อืม ใส่อะไรใครจะไปรู้
ก็ลูกชิ้นอร่อยนะ ไม่น่าอร่อย
ขอบคุณออเดอร์พี่นิวยี่สิบหวีหนึ่งพันคะแนน พี่พิมพ์ยี่สิบหวีหนึ่งพันคะแนนด้วยจ้า ขอบคุณกล้วยพี่นิวหกถุง พี่พิมพ์หกถุงด้วยจ้า สำหรับวันนี้แม่ต้อยก็จะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ ไลฟ์ไลฟ์ซ่อมแซม ช่วงที่สัญญาณหายไปเมื่อกี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คุณพ่อชัยนรงค์บอกว่าฝนตกที่เมืองสุรินทร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องน้อง Kaewta Family ด้วย แล้วก็แอปแดงอุดมศักดิ์สุบันเทิงด้วยนะคะ
ไม่ใช่แอปดำ
ฮะ เอ้า แอปดำ
ใช่
โอ้ย
ของตอตอน่ะแอปดำ
โอ้ย ตายเลย แอปไหนไม่รู้อ่ะ พี่ใหม่ พี่แม่แม่ เอฟ ซี ไปติดตามด้วย แม็ก อุดมศักดิ์สุบันเทิง อะไรนะ ก้อนแก้ว เอ้ย แก้วตา ฉายาก้อนแก้ว แล้วก็แอป แอปดำมิ้นด้วย โอ้แม่ต้อยก็งงเหมือนกันกับแอปนี่ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า งงกับแอป